มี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  รถรถ
โชว์ด้วยแก๊งต่อ
ลงมาถามเขานะ อย่าลืมปลอมเสียงด้วย
คุยกันดี
ทำมือเป็นรูปตัววาย ทำมือเป็นรูปตัววายหนึ่ง สอง
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นมีอะไรคุยกันดีๆครับ
ทำมือเป็นรูปตัววายเดี๋ยวนี้
สามเลยนับสามเลย
สาม
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ย
คุณไม่รู้รูปตัววายเหรอ เอาวันเอาวัน
ใจเย็นพี่ชายมีอะไรคุยกันก่อน
ทำมือเป็นรูปตัววายเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่อยากตาย ทำ
ใจเย็นพี่ชายมีอะไรคุยกันดีๆดิ
ทำมือเป็นรูปตัววายทำ ทำเดี๋ยวนี้ คุณทำ
เฮ้ยใจเย็น
สวัสดีครับผม ATT Channel มากับไอ้หนุ่มรูปหล่อเหมือนเดิม วันนี้เราก็จะออกล่าปล้นกันนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเป็นยังไง ยังไงก็รอชมกัน เลยนะครับไปนะครับนี่เราก็มาถึงร้านเสื้อผ้าแล้วนะ เปลี่ยนยังไงดี โจรเนาะ
แล้วแล้วแต่คุณเลยครับ
ครับ เปลี่ยนชุดก่อนครับทุกคน เราจะออกล่า แต่งตัวยังไงดีวะ
มันก็ห้ามเปลี่ยนชุดด้วยสามสิบนาทีอ่ะ
แต่งตัว โอเคครับ แต่งตัวเป็นด้วยดิ เป็นด้วย
พาเลย
นี่แหละ เท่ดี นี่ด้วยขาสั้น เนี่ย ไปซื้อหน้ากากเดี๋ยวผมซื้อหน้ากากก่อนนะรอนี้นะ
ครับ ไปไปด้วยกันเลยก็ได้
แล้วก็ โอเคครับ
ต้องวนกลับมา
คุณบุญส่งพาผมปล้นครับ เจ็ดปีที่รอคอย เจ็ดปี ไปทุกคนไปซื้อหน้ากากกัน เราจะออกล่าปล้นครับเพราะเราโดนปล้นโทรศัพท์
เป็นคนที่ร้านหน้ากากเหรอปล้นไหมครับเนี่ย
จะเอาเลยปะล่ะ
แต่มันบอกตำรวจนะครับ
เราก็รีบ ปิดคดีเดี๋ยวนี้อ่ะ
ก็ปลอมเสียงอีก
ใช่ใช่ผมปลอมมันเป็นด้วยดิ ปลอมยังไงดีวะทุกคนผมปลอมมันเป็นด้วยอ่ะ ผมกลัวเขาจำได้ว่ะ นี่โอ้โหเกิดดีว่ะเนี่ย หน้ากากหมู เหมือนหมูตรงไหนวะ นะครับ
ถึงเวลาของเราแล้วล่ะ
ใช่ พรุ่งนี้เราต้องปล้นครับ
คุกหรือเปล่า
ดูอ่ะลองรอดูอ่ะมามา
ถ้าไม่ติดอาจโดนกระทืบ
ไปไม้ก่อนเลยที่แรก เราก็จะไปดูกันครับว่าเราจะได้ปล้นหรือได้ หรือได้อะไรวะหรือได้ส้นตีนมา ดีแล้วที่ไม่ใช่รถผมอ่ะ แล้วคุณอยู่นี่นานยังครับ
นานอยู่ครับ
คุณเป็นสภาเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
นะครับไม่ใช่ ครบสามสิบนาทีแล้วผมจะรีบเปลี่ยนอะ
โอเค ตำรวจเราตามเราไม่ทันหรอกเชื่อดิ
คนสักคนสองคนผมจะไปทำงานละ
โอเคครับ อย่าปล้นเขาเยอะเดี๋ยวของจน
เดี๋ยวเราจะโดนกระทืบเอาครับผมกลัวอย่างเงี้ย
เราก็ต้องดูสิว่ามันเยอะเปล่า
มันแบบไม่ใส่ชุดแก๊งมีแก๊งอะไรเงี้ยเราเราจะซวยครับ
ใช่ใช่เราไม่ต้องเราปล้นประชาชนดูก่อนเนาะ
ใช่ต้องถามด้วยว่าเขาเขาอยู่แก๊งไหน
ใช่ใช่ใช่แต่ว่า เราจะเข้าแบบไปตีเนียนแบบว่าคุยก่อน แต่ว่าเข้าไปถามรายละเอียดอะไรเป็นสายลับยังไงแล้วก็ค่อยแบบทำมัน
โอเค
ชัวร์จริง อ๋อพอดีผมปล่อยมืออ่ะโทษที
ครับผมไม่ตายก็บุญแล้วครับ
<laughs> ไม่ต้องกลัวครับผมมากับคุณบุญส่ง ไม่ตายบุญแล้ว <laughs> โคตรชอบอ่ะ แล้วถ้าเราจะปล้นเขาแล้วเขาไม่ตอบครับทำยังไงอ่ะ
ก็นับครับหนึ่งสองสามถ้าเขาไม่ยอมทำตามที่เราบอกเราก็แทงเลยครับ
โอเคครับ มีไหมมีไหม
ไม่มีเลยครับ
มีที่ผมไหมหรือว่าไข่เลย
ครับ
ผมเนี่ยนักปีนเขาเก่าครับไม่ต้องกลัว
เงียบกริบ
ใช่ เดี๋ยวดูข้างในนี้ก่อน ไม่มีเลย คุณใส่หน้ากากอย่างนี้ไปถามเขาเลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันครับก็เจอปุ๊บผมก็ลงเลยครับ
ได้ได้ งั้นผมปิดหน้าไปแล้ว
ขอร้องอย่าเจอแก๊งก็พอ
ใช่ใช่ขอเจอประชาชนดีกว่า งั้นเดี๋ยวเราจะซูนเอา
ว่าเราไปถามเขาก่อนเดี๋ยวกว่าถึง
ใช่ใช่ใช่
ค่อยใส่หน้ากาก
ถอดออกเลย ดูการแต่งตัวเราเขาก็ไม่กล้าถอดหรอกมั้ง
เออ
เอ้ยเดี๋ยวเราก็ถอดดี
คนเด่นนะ
ไม่มีเลย งั้นทุกคนเดี๋ยวผมก็จะตัด
ไข่มาเลยแล้วไม่ใช่เหรอพี่ชาย
อะไรนะ
ไข่อยู่ข้างหลังใช่เหรอ
ใช่หรอ
ใช่ไอ้จุดแดงๆอ่ะ
อ๋อลืมลืม งั้นทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจอคนเลยนะครับเจอกัน
โชว์และแก๊งต่อ
ลงมาถามเขานะอย่าลืมปรับใจด้วย
พี่ชายพี่ชาย ไอ้กระหล่ำแล้วทำไงครับ เฮ้ย มีด
ใจเย็นพี่ชายคุยดีๆก่อน
พี่ชายพี่ชายอยู่อยู่แก๊งไหนเหรอ
เล่นเล่นอยู่แก๊งเพิ่งเข้ามาได้แค่สองวัน
โอ้โหมีคำมาโชว์สองวัน
เก่ากูเก่า กูเก่าทำมือเราถวาย ทำอย่างนี้หนึ่ง
นับหนึ่ง
หนึ่ง
ใจเย็นพี่ชายคุย
ทำมือเราถวาย ทำมือเป็นรูปตัววาย หนึ่ง สอง
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นมีอะไรคุยกันดีๆครับ
ทำมือเป็นรูป
สามเลยนับสามเลย
สาม
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นเฮ้ย
คุณไม่รู้รูปตัววายเหรอ เอาวันเอาวัน
ใจเย็นพี่ชายมีอะไรคุยกันก่อน
ทำมือเป็นรูปตัววายเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่อยากตายทำ
ใจเย็นพี่ชายมีอะไรคุยกันดีๆดิ
ทำมือเป็นรูปตัววายทำคุณทำเดี๋ยวนี้ คุณทำ
เอาใจเย็นพี่ชาย
เอาเลยเขาไม่ฟังเราเอาเลย เอาเลยเอาเลยเร็ว
อย่าอยู่วะ
พี่ชายมีอะไรคุยกับผมก่อนใจเย็น
ทำมือเป็นรูปตัววายเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากตายอ่ะ
ใจเย็นพี่ชาย
นี่คือการปล้นนี่คือการปล้นทำมือเป็นรูปตัววายไม่ทำเหรอ
โอ๊ย
เหรอ
โอ๊ย
ทำมือเป็นรูปตัววายสิถ้าคุณไม่อยากตายผมให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งได้คุณตายไปซะ
ใจเย็นพี่ชาย
ผมบอกทำมือเป็นรูปตัววายไง รอข้างล่างเลย
นี่ไง นี่ไง
เดี๋ยวไป วนปน
ไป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 
เฮ้ยปล้นไม่เป็นว่ะไปไปไป
ไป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 
ไปแล้วไปแล้ว
ครับครับครับ
ได้เงินมาหนึ่งพัน เร็วๆดิเร็วดิ
เฮ้ยครับดิเฮ้ย
เปิดเจรถ ไปแล้ว มีคนมามีคนมา ไปแล้วครับทุกคนทุกคนได้แล้วได้เงินหนึ่งพัน
ไปเปลี่ยนรถก่อน อุ้ย
ไปแล้วแล้วมีคนมา
แล้วมันมีโทรศัพท์เครื่องนึงด้วย
ไม่ ใช่ใช่เมื่อกี้ผมกดยกเลิกไงผมเลยทำช้า ผมก็ลุ้นอ้าวว่าอะไรทำไมเงินไม่เข้าเงินไม่เข้าตัว ผมกดยกเลิก
ใช่มันมาแน่เลย
ตำรวจมา ไปแล้วได้เงินหนึ่งพันบาท
ไปเปลี่ยนรถรถอ่ะใครจำได้อ่ะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกันคนละห้าร้อย
อ่าเราเปลี่ยนแล้วเราไปไหนต่อเดี๋ยว
โอเค
คนต่อ
ได้ได้ได้
คุณมีรถไหมอ่ะ
มีมี
เออเป็นโจรแม่งมันอ่ะ
<laughs> ไม่ถ้าเขาถ้าเขากดแบบยอมอ่ะมันก็ไม่ตายนะ
เออ
เออใครเขาไม่รู้อ่ะเขาเพิ่งมาสองวันเอง
อย่างเขาเหมือนคนในแก๊งที่ผมเคยรู้จักอ่ะ
เหมือน
โกหกเขาเปล่าอ่ะ
ไม่นะผมว่าไม่ผมว่าไม่ เออว่ะแต่ก็จริงนะมีรถด้วย
เราไปก่อนดีไหมเนี่ย
เราไปหาที่หลบก่อน เออเป็นไงครับทุกคนได้เงินมาหนึ่งพันบาท เดี๋ยว เลขอะไรเลขอะไรเดี๋ยวผมแบ่งตังค์
ไปแอบตรงไหนเดียวพี่ชาย ว่ามันน่าจะเรียกคำหาแล้วมั้งเนี่ย
ไป ไปแอบที่ทะเลทรายก็ได้นั่งเล่นชิวๆเขาไม่รู้หรอก
ทะเลทรายพุ่มเยอะด้วย กระดาษทะเลทรายก็ได้พี่ชาย
กระดาษทะเลทรายเหรอ
ใช่
มาร์กหน่อย เขาจำเราไม่ได้หรอกมั้ง จริงเขาไม่รู้ด้วยแหละว่าเป็นการปล้นอ่ะ
แม่งไม่รักชีวิตเลยอะ เฮ้ยกระดาษทะเลทรายมันใกล้กระหลับนะพี่ผมว่าไปไหนดี
ข้างหน้าดีกว่าเนี่ยนั่งเล่นแถวๆริมนี้ก็ได้ เขาไม่รู้หรอก
เราก็ได้เนี่ย
โอเค
ไปปล้นต่อผมว่าไปทำงานแล้วอะ
ฮะ
ก็จะไปทำงานแล้วอะ
โอเค เดี๋ยวค่อยแยกย้ายก็ได้
แม่งพกเงินเยอะด้วยถ้าไปปล้นคนทำเกาะนี่น่า
ใช่ใช่ รวย
จะโดนสตรีนก่อน
เพิ่งมาอยู่อย่างนี้หรอก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมขอเจาะลงมาปนปวดท้องว่ะ ผมก็ไปแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับการปล้นของผมผมมีแล้วมั้งครับอย่าลืมฝากกดติดตาม
ไปไหนอะ
กดซับตะไคร้ให้ผมด้วยนะครับ <laughs> ดูดิไม่รู้อ่ะไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ